สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูในวิชา สุขศึกษาและพลศึกษานะคะ และเรื่องที่คุณครูจะนำมาฝากในวันนี้ก็คือ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติสิบประการค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน คุณครูมีวิดีโอสั้นๆมาฝากนักเรียนด้วยค่ะ เป็นวิดีโอเพลงให้นักเรียนทำท่าทางประกอบ พร้อมไปกับวิดีโอของคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง เยี่ยมมากค่ะ เราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย Up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย Up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการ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 
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน กับสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการ นักเรียนพอจะปฏิบัติตามได้ไหมเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่หนึ่งค่ะ ในข้อที่หนึ่งนี้จะเป็นอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะพูดถึงการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดค่ะ สำหรับการดูแลรักษาร่างกายของนักเรียน นักเรียนทำอย่างไรคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันเลย สำหรับสุขบัญญัติการดูแลร่างกายนะคะ ในข้อที่หนึ่งก็คือ การสระผมเป็นประจำค่ะ ข้อที่สอง อาบน้ำชำระร่างกาย วันละสองครั้งนั่นเองค่ะ ก็คือตอนเช้าหนึ่งครั้ง และตอนเย็นอีกหนึ่งครั้ง ข้อต่อไปก็คือ คอยหมั่นตัดเล็บมือ เล็บเท้า ให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนั่นเอง เด็กๆคนไหนบ้างคะที่ไม่ชอบตัดเล็บ ระวังนะคะ เชื้อโรคจะเข้าไปอยู่ในซอกเล็บของนักเรียนได้ ต่อมาเรามาดูการดูแลรักษาความสะอาดของใช้กันดีกว่าค่ะ ว่าทำอย่างไร ข้อแรกนะคะก็คือ ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้นค่ะ สอง เก็บของเล่นของใช้ให้เป็นระเบียบ เล่นเสร็จทุกครั้งก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป สาม ทำความสะอาดของใช้ที่ใช้เป็นประจำ เช่นอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ เช่นจานชามที่เราใช้รับประทานอาหารในทุกๆวัน รับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ต้องนำไปทำความสะอาดทันที ข้อต่อมา จะเป็นยังไงนะ หากเราไม่รักษาความสะอาดร่างกาย นักเรียนคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่รักษาความสะอาดร่างกาย ร่างกายของเราก็จะสกปรก และอาจทำให้เกิดผดผื่นขึ้นตามร่างกาย และเกิดอาการคันได้นะคะ ถ้ายังไม่รักษาความสะอาดร่างกายอีก ร่างกายของเราก็จะมีกลิ่นตัว และจะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคค่ะ เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วย สรุปบทเรียนประจำวันในวันนี้นะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่หนึ่งก็คือ การดูแลรักษาร่างกายของและของใช้ให้สะอาด ร่างกายและของใช้สะอาดไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และจะทำให้สุขภาพดี ไม่มีโรคภัยอีกด้วย สำหรับเรื่องนี้นะคะ ร่างกายของเราจะสะอาด จะทำให้ไม่เกิดโรคต่างๆ นอกจากนี้การที่เราทำความสะอาดของใช้เป็นประจำ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคต่างๆของเราอีกด้วยนะคะ สำหรับงานในวันนี้ ให้นักเรียนเลือกเติมข้อมูลลงช่องว่างให้ถูกต้อง คุณครูมีตัวเลือกให้ โดยให้นักเรียนนำตัวเลือกนี้นะคะ ไปแยกลงในสมุดค่ะ นี่นะคะคือตัวเลือกของคุณครู ให้นำตัวเลือกของคุณครูทั้งหกข้อนี้นะคะ ไปแยกลงในช่องต่างๆค่ะ โดยนักเรียนจะแบ่งเป็นสองช่องค่ะ ก็คือช่องแรกจะเป็นช่องร่างกาย ช่องที่สองจะเป็นช่องของใช้นะคะ ให้นักเรียนนำตัวเลือกนี้นะคะ นำลงไปใส่ในช่องร่างกายหรือหมวดของใช้นะคะ เช่น อาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง นักเรียนจะไปใส่ในช่องไหนดีคะ การอาบน้ำ ถูกต้องค่ะ ก็คือไปใส่ในหมวดของร่างกายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ